แต่เองเหรอ เรื่องเดือดร้อนนี่ช่วย
How many of you?
Thirteen.
หากินกับกิเลสมนุษย์เนี่ยนะ
คราวนี้ข้าจะเอาจริงแล้วนะ
มาดิครับ
ตอนเกิดเรื่องอ่ะ หนูเหลือกันแค่สามสิบหกคนเองนะครู ที่เหลือไม่มีใครรอดเลย
แจ็คไม่อยากทนอยู่ในสภาพแบบนี้ มันทรมานนะกิจ
เหมือนมีอะไรปิดบัง แล้วก็คอยระวังตัว จนเกิดความเครียด แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลย
ทันทีที่ผมดีดนิ้ว คุณจะรู้สึกผ่อนคลาย
แล้ววิชาของน้านี่จะช่วยให้ความทรงจำของฉันกลับคืนมาได้หรือเปล่า อยากเห็นหน้าพ่อสักครั้ง
ไปไปกันไว้เราซัมมาเรเทเมาทุกวินาทีมีค่าเราออกมาลาราตรีสีเทานะรินมารินให้เมาโปรยไปด้วยแบงค์เทาถ้าคืนนี้เมียไม่ว่าเราก็เฮฮากันไปยันเช้าไปไปกันไว้เราซัมมาเรเทเมาทุกวินาทีมีค่าเราออกมาลาราตรีสีเทานะรินมารินให้เมาโปรยไปด้วยแบงค์เทาถ้าคืนนี้เมียไม่ว่าเราก็เฮฮากันไปยันเช้า
ยันเช้า ยันเช้า ยันเช้าออกมาดูคือกูดูยันเช้ายันเช้ายันเช้า ออกมาดูคือกูดูยันเช้ายันเช้ายันเช้า ออกมาดูคือกูดูยันเช้ายันเช้ายันเช้า ออกมาดูคือกูดูยันเช้า
ใช่น้องๆเรียก fucking hero กดบีทให้พี่หน่อยสินีโนไฟดีกว่ามันเหมือนกับนีโม มึงเป็นสติชกูก็ลีโล ไม่สนเวลาบนคาซิโอเพราะสีกูจับอย่างกับปีโป้พร้อมยิงประตูอย่างกับซิโก้สองนิ้วสุดท้ายอย่างกับ
โปโปเมาจนจะปิดคอนโดบุกเหมือนกับผ่านมองโกเหมือนบองโจบอกกูว่า it's my life ใช่ในชีวิตกู fuck yo เสียอารมณ์มึงบอกว่ากลับกันไหมอยากไปก็ไปเองปัดโทกูจะ roll up in the club all night สดีเจเปิดเพลงมาคัดโลให้คัดโลเนี่ย
ซัมมาเรเทเมาทุกวินาทีมีค่าเราออกมาลาราตรีสีเทานะรินมารินให้เมาโปรยไปด้วยแบงค์เทาถ้าคืนนี้เมียไม่ว่าเราก็เฮฮากันไปยันเช้า ไปไปกันไว้เราซัมมาเรเทเมาทุกวินาทีมีค่าเราออกมาลาราตรีสีเทานะรินมารินให้เมาโปรยไปด้วยแบงค์เทาถ้าคืนนี้เมียไม่ว่าเราก็เฮฮากันไปยันเช้า
จวนเต็มทีแล้วล่ะ กลิ่นมันแรงขึ้นทุกวัน
กูอยากรู้ว่าไอ้ที่กูสงสัยอะมันจะเป็นอย่างที่กูคิดหรือเปล่า
ฉันพยายามให้ทุกคนหาย ไม่อยากให้ใครต้องทรมานอีก
สัตว์ประหลาด มันทั้งน่าเกลียด น่ากลัว พอมาเป็นตัวเอง สายถึงได้รู้ว่าสัตว์ประหลาด มันก็มีหัวใจ
อย่าจำฉันเลย ถ้าเธอเห็นฉันเป็นคนอื่นอย่าจำฉันให้เป็นใคร ที่ตัวฉันไม่ได้เป็นโปรดอย่าทำร้ายกันด้วยความรักที่ลวงตา ไปด้วยภาพฝันฉันไม่ใช่คนอย่างนั้นถ้าจะจำกันอย่างนั้นโปรดฟังฉัน
มึงยอมรับเถอะว่ามึงเป็นกระสือ
S to the S to the E to the R O นี่คือนามกร who live like as the Pablo สว่างมันปีกาโซและมืดดำมันเอสโคบาราระดับ P R O F E S S O R คือคือโนอาผู้สร้างเรืออาร์คให้ฮิปฮอปเปอร์สคือคือโยดาผู้สอนเพลงดาบลุคสกายวอล์กเกอร์เปรียบประดุจจันไลอโอชาเปรียบสตาร์ไลกับร็อกเกอร์มองกูสี่โลกามองกูตั้งแต่หัวยันบ็อกเซอร์กูนี่แหละคือแรปเปอร์แรปเปอร์กูแรปมาตั้งแต่เกิดจนถึงเวลาตายตำนานตำนานจงจำกูตั้งแต่เด็กจนถึงรุ่นตายายสองมือสองตีนหาได้มีสิกรเหมือนองค์พนารายณ์ตีนมึงราน้ำแต่มือกูรู้ว่าถึงเวลาพายนี่คือสิ่งกูเล่นเป็นนักแสดงหลักมึงหลบไปมึงอย่าบัง ถ้ามีไมโครโฟนไว้แค่กระจายเสียงจะวางลงมึงอย่ากำกูใช้ไมโครโฟนไปลงในเพลงถ้าไม่พอใจมึงอย่าฟังสุดท้ายถ้าหากมึงจะจำกูเป็นแค่แค่เป็น featuring มึงอย่าจำ
อย่าจำฉันเลย ถ้าเธอเห็นฉันเป็นคนอื่นอย่าจำฉันให้เป็นใคร ที่ตัวฉัน ไม่ได้เป็นโปรดอย่าทำร้ายกันด้วยความรักที่ลวงตา ไปด้วยภาพฝันฉันไม่ใช่คนอย่างนั้นถ้าจะจำกันอย่างนั้นโปรดฟังฉัน อย่าจำฉันเลยจะดีกว่า
ฟ้าหัวเราะเยาะเย้ยเวยเวยฟ้า พระสุธายาควรว่าข้าคมเหงเย้ยทั้งฟ้าท้าทั้งดินสิ้นยำเกรงหรือใครเก่งเกิดท้าฟ้าดินกลัวฟ้าหัวเราะเยาะเย้ยเวยเวยฟ้าพระสุธายาควรว่าข้าคมเหงเย้ยทั้งฟ้าท้าทั้งดินสิ้นยำเกรง
อย่าจำฉันเลย ถ้าเธอเห็นฉันเป็นคนอื่นอย่าจำฉันให้เป็นใคร ที่ตัวฉัน ไม่ได้เป็นโปรดอย่าทำร้ายกันด้วยความรักที่ลวงตา ไปด้วยภาพฝันอย่ามาคิดแทนอย่างนั้นนี่มันชีวิตของฉันไม่อย่างนั้นอย่าจำฉันเลยจะดีกว่า
ลุงรู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะ
เรื่องหัวใจ
ความสัมพันธ์แบบนี้ แกไม่มีวันเข้าใจ
เพราะดีนะ เพลงใครวะ
กูแต่งเอง
กูชอบนะ
กูแต่งให้มึงอะ
เจ้าว่า ตำนานผาสละโสดที่เขาเขียนไว้ มันสิมีจริงอยู่บ่
เรื่องพรหมลิขิต มันอาจสิมีอีหลีก็ได้เดะ
โห ยิ้มน่ารักจัง คนแถวนี้เหรอ
เพื่อน
เขาหายไปไหนแล้ววะ
ไม่ได้อยู่แถวนี้แล้ว
นี่กล้องแฟนเก่ามึงมะเนี่ย
เราเอากล้องมาคืน พี่เอ็มเราขอโทษที่เราหายไปนาน ขอโทษที่เราไม่เคยบอกลา เธอช่วยด่าอะไรเราหน่อยได้ปะ
คงอยู่อีกไม่นาน อีกไม่นานทุกคนต้องจากไป โลกความเป็นจริงไม่มีสิ่งใดจีรังคำฟ้าใด ไม่ต่างกับเธอฉัน ทุกสิ่งดีร้ายล้วนก็ต้องจากไป เจ็บปวดสุขสันต์แค่ตอนนี้เท่านั้นตอนที่ยังหายใจ
หากพรุ่งนี้เราตายเรายังเกลียดกันหรือเปล่าหรือเราจะยังรบราฆ่าฟันตีรันอยู่เหมือนเก่าสงครามที่ยึดน้ำมันสงครามที่ยึดที่อ่าวชีวิตเราสั้นเกินกว่าจะใช้เพื่อความเกลียดชังดังที่กล่าวหากมีข่าวว่าวันพรุ่งนี้โลกจะแตกแหลกไปเธอคงปล่อยวางทุกความโกรธเคืองคงไม่ใส่แอกแบกไปชีวิตของเราที่แท้เปราะบางเสียจนมันน่าแปลกใจว่าใหญ่ใช้เพื่อทำลายแบ่งจีนพม่าแขกไทยสุดท้ายทุกคนจะจากไปตามกงเกวียนกงกรรมไม่สำคัญว่าตายยังไงแต่จะอยู่อย่างไรให้โลกจงจำฉันจึงบันทึกศรัทธาความเชื่อของฉันลงเพลงลงคำอย่างน้อยตอนที่ฉันตายฉันจะยังอยู่กับเธอในความทรงจำในบทกวีในแรปในดนตรีโปรดจำว่าฉันคือแรปเปอร์ไม่ใช่รัฐมนตรีถึงเพลงฉันจะไไม่ดัง ไม่ใช่คนมั่งคนมี ในวันกายฉันถูกฟังได้โปรดจดจำว่าใจฉันรักเธอคนดี
คงอยู่อีกไม่นาน อีกไม่นานทุกคนต้องจากไป โลกความเป็นจริงไม่มีสิ่งใดจีรังคำฟ้าใด ไม่ต่างกับเธอฉัน ทุกสิ่งดีร้ายล้วนก็ต้องจากไป เจ็บปวดสุขสันต์แค่ตอนนี้เท่านั้นตอนที่ยังหายใจ มันไม่นานมันไม่นานอย่ามัวเพลอไพล ไม่จีรังไม่ยืนยาวอย่าประมาทวินาทีใด จงรู้ตัวจงรู้ตนคนเราต้องตายเราอยู่ไปเพื่ออะไร เราอยู่ไปเพื่ออะไร